พี่น้องสิพามาเบิ่งอัน หน่วยกระบุกค่ะต้นกระบุก ใหญ่แห้งพี่น้อง คุณน่ะ กำลังสุกเหลืองล้นแล้วก็มีค่ะ สงสัยจะเป็นกระบุกคางคกนี่ชื่อเพิ่น จะเกิดเองนะพี่น้องมันจะมีหัวอยู่ใต้ดิน จริงต้นมันตายไปแล้วพี่น้องเหลือหัวมันอยู่ฝังอยู่ข้างใต้ดินจ้ะ แสดงว่าใหญ่แห้งได้พี่น้องเนาะจังสมบูรณ์ปานใด โอ้สอน เนี่ย มันมีเม็ดมันเลยนี่ จ้ะ เม็ดหลายนกก็กินได้นี่เห็นนกมาจิกกินอยู่ โอ้หลาย